ไอ้น้อง
เฮ้ยลุง ลุงไปไหน
ผมไปเดินเล่นมาแถวเนี้ย มาทำไร
ผมมาเอานำผลไม้มาให้ลุงอะ
บางต้นน่ะมันก็หวานเปรี้ยว
คือลุงยักษ์ใช่ไหมไม่ใช่ลุงสุกใช่ไหม
ใช่แต่ผมไม่รู้จัก
อืมก็คือลุงยักษ์เนี่ยคือลุงยักษ์ใช่ไหม ลุง น้องกลัวผม อ๋อลุง
แน่ของกินแล้วเอ้
ลุงยักษ์
ย
สวัสดีครับสวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาหาลุงยักษ์นะพี่ๆนะผมเนี่ยก็ได้นำแก้วมังกรมาฝากลุงยักษ์ด้วยนะครับผมนะนี่นะ ก็มีประมาณห้าหกลูกนะพี่ เอฟ ซี นะก็ที่บ้านเนี่ยก็ที่บ้านพี่เวียนเนี่ยก็มีอีกนะครับผมนะแต่ว่ายังไม่สุกนะพี่ ก็ ผมเนี่ยก็ไปอ่านคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับผมนะ บางคนเนี่ยก็บอกว่า พี่บางคนเนี่ยก็บอกว่า ลุงยักษ์เนี่ยไม่ใช่ลุงยักษ์นะเป็นลุงสุกนะพี่นะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็บอกว่าเสียงเนี่ยเหมือนลุงสุกมากๆเลย นะก็ผมเนี่ยก็จะพาพี่ เอฟ ซี เนี่ยมา ถามให้แน่ใจนะว่าใช่ ลุงลุงยักษ์เนี่ยใช่ลุงสุกหรือเปล่านะครับนะแต่ผมเนี่ยได้ไปดูคลิปของพี่แดงมาเนี่ยก็คือแบบว่าลักษณะเนี่ยก็คือ ลักษณะตัวเนี่ยก็คือไม่เหมือนกับ ลุงยักษ์เลยนะพี่ๆนะลุงสุกเนี่ยจะตัวเล็กกว่าลุงยักษ์นะพี่ๆนะโอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะต้องเดินทางเข้าไปอีกนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอให้พี่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินเข้าไปกันเลยครับ นี่เลยนะครับ พี เอฟ ซี ครับ นะ ก็ ผมเนี่ยก็จะมา ไขข้อสงสัยของพี่ๆด้วยนะครับนะ ก็ ผมเนี่ยก็ได้ไปดูมา แล้วนะครับนะไปดูลุงสุกมาแล้วนะดูจากคลิปของพวกพี่แดงนะพี่นะลุงสุกเนี่ยก็แบบลุงสุกเนี่ยก็คือ แบบว่า ตัวเนี่ยจะไม่ค่อยบึกไม่ค่อยใหญ่เท่าลุงยักษ์นะพี่ๆนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะพี่ เอฟ ซี นะ ผมก็จะมาถามให้แน่ใจให้แน่ชัดเลยนะครับ นะ หน่อไม้นะพี่ๆเนี่ย โอ้โหหน่อไม้ขึ้น สวยมากนี่อีกนะ นี่อีกพี่ๆหน่อไม้ขึ้นสวยมาก นะก็ ไอ้วันก่อนเนี่ยผมเนี่ยก็ได้มาแล้วนะครับผมนะ ก็ผมเนี่ย มาพูดคุยกับลุงยักษ์นะแล้วก็ผมเนี่ยก็รีบกลับไปเอาข้าวมาให้ ด้วยนะครับ รีบกลับไปเอาข้าวกับน้ำเนี่ยมาให้นะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ พี่ เอฟ ซี เนี่ยได้รับชมกันนะครับ นะเพราะว่าผมเนี่ยกลัวฝนตกเลยนะผมเลยแบบว่ารีบไปรีบกลับนะครับผมนะ รีบไปนะ รีบกลับไปเอาข้าวนะพี่นะ ก็ยังดีที่ฝนไม่ตก ลุงยักษ์ ลุงยักษ์ครับ ลุงยักษ์ ก็ไม่รู้ว่าลุงยักษ์อยู่ไหนนะ ครับผม ผมก็จำยังไม่ค่อยได้นะพี่นะ ป่าแถบนี้เนี่ยผมก็แบบว่า ไม่ค่อยได้มานะพี่พี่ เดี๋ยวขอลองดู ลุงยักษ์ นะไม่รู้ว่าลุงยักษ์เนี่ย อยู่ทางไหนนะ ลุงยักษ์ครับ เดี๋ยว ไปถึงน้ำพี่พี่ เดี๋ยว ผมคาดว่าน่าจะ ทางนี้นะครับผม อุ๊ย แมลงเข้าตา ลุงยักษ์ แมลงเยอะมากเลยพี่ เอฟ ซี นะ เนี่ย ก็เรามาถึงแล้วนะ ผมเนี่ยจำทางไม่ค่อยได้นะพี่ เอฟ ซี ครับ นี่เลยนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยไปไหนนะครับพี่ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวผมจะลองตะโกนเรียกดูนะ ลุงยักษ์ครับ ลุง ก็ไม่รู้ว่าลุงยักษ์แกเนี่ยไปไหนนะพี่ เอฟ ซี นะ แกอาจจะขึ้นไปหา ของกินหรือเปล่า หรือว่าหา พวกผลไม้ในป่านี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ขอตัวนั่งรอท่านตรงนี้เลยนะ ขอตัวนั่งรอลุงเลยนะครับผม นะ ก็ดูบรรยากาศ พี เอฟ ซี บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นะ ก็แบบว่ามีต้นไทรล้อมรอบด้วยนะ มีสามต้นเลยนะ นี่นะต้นไทร อืม โอเคนะพี่ เอฟ ซี ครับ
เอ้า
ถ้างั้น
ไอ้หนู
เฮ้ย ลุง ลุงไปไหน
ผมไปเดินเล่นมาแถวนี้
ที่ไหน
ไปเดินเล่นมา
อืม
มาทำอะไรมะ
อ๋อฮะ
มาทำอะไร
ผมมาเอานำผลไม้มาให้ลุงอะ
อ๋อเมื่อกี้กูไปเดินเล่นมา
อืม อืม ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยว ขอตั้งกล้องเลยดีกว่าครับนะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปคุย
มีอะไรวะโอ้ย
อุ้ย ก็ผมจะเข้าไปคุยกับลุงนะ โอเคนะพี่ เอฟ ซี ครับ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปนั่งคุยกับลุงแกเลยนะครับผม ผมขึ้นไปได้ปะเนี่ย
มา
แล้วลุงนั่งที่เดิม ลุง
โอ้ยแค่นี้เหรอ
ขึ้นมา พูดกัน
ไม่เคยได้
ได้เรื่องใช่ไหม
มามาให้กู
อ๋อ เฮ้ยพี่ลุงจูนนี่คือมีคนเอามาให้เหรอ อืม
ตั้งมาแล้วนะ
ผมมานำผลไม้มาให้ นำแก้วมังกรมาให้ลุง
ไม่เอามึงเหมือนไอ้ชัย
ไม่เป็นไรอันนี้ผมเด็ดมา
ไอ้ชัยมันวางยาพิษใส่กูเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วผมเนี่ยอันนี้เพิ่งเด็ดมาเลยลุง
ใช่หรือเปล่า
ใช่ผมเพิ่งเด็ดมาจากต้นเลย นี่ อ่ะลุง เอามาให้
มึงกินให้กูดูก่อนดิ
กินให้ดูใช่ไหม
เออ
ก็คือลุงไม่ไว้ใจผมเหรอ งั้นเดี๋ยวผม
กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละกูอยู่ในป่า
งั้นเดี๋ยวผมกินให้ดูนะ
แม่งวางยาพิษใส่กู
แล้วผมได้เอามีดมาคือผมจะแกะ งั้นลุงเก็บไว้ก่อน
นี่มันคือโรคอะไรวะ
แก้วมังกรลุง ผมไม่เคยเจอหรอ
ในป่านี่กูไม่เห็นเจอเลย
ในป่ามันไม่มีหรอกลุง เราต้องปลูก
แล้วรสชาติมันเป็นไงวะ
บางลูกมันก็หวานบางต้นน่ะมันก็หวานเปรี้ยว อร่อย
อ่า แล้วมึงมาทำไมมึงมาให้กูกินแก้วมังกร
ใช่ลุง แล้ว
อย่างนี้กูเตือนก็ไม่ฟังนะ บอกป่านี้แหละอย่าเข้ามา
ได้กิน ลุงกินป่ะ
กูไม่กินนะมึงไม่กิน
แล้วผมกินนี่ลุงจะกินไหม แล้วเมื่อกี้ลุงไปไหนมา
อะไรวะ
เมื่อกี้ลุงไปไหนมา
กูไปเดินเล่นมาแถวโน้นนั่นแหละกูไม่ได้ไปไหนหรอก
แล้วลุงได้ แล้วลุงได้กินข้าวยัง
กูหากินเรื่อย
กินไหม
มึงกินก่อน
อืม
รสชาติเป็นไงอะวะ
อืมออกหวานหวาน
ผมไม่ใช่อย่างวันเลยที่ไก่กินแรกเลย
ลุงต้องลองกิน ลุงไม่ต้องกลัว
ว่าไอ้ไทยเพิ่งมาหากู
มาทำอะไรอ่ะ
กูไม่รู้มันมันบอกให้กูช่วยมัน ให้กูทำพิธีอะไรให้มันก็ไม่รู้ กูก็ช่วยได้เท่าที่กูช่วยอ่ะ กูช่วยได้เท่านี้กูบอกมันไปนะ
อืม
กูก็เตือนมันไปนะมันก็ยังไม่ฟังกู กูก็ไม่สามารถที่จะห้ามใครได้
ท้องใจ
ก็แล้วแต่มันแล้วกัน
และท้องใจ
กูไม่รู้
นะพี่ เอฟ ซี ครับ นะก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยตั้งกล้องไกลหรือเปล่านะต้องขออภัยนะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ มาต้องมาตั้งกล้องเนี่ยให้ใกล้ขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะก็ต้องผมเนี่ยจะตั้งกล้องให้ใกล้กว่าเดิมนะจะได้ลุงยักษ์คุยกับผมเนี่ยจะได้พี่ เอฟ ซี เนี่ยได้ยินกันด้วยนะครับ อืม โอเคนะพี่ เอฟ ซี เดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะเข้าไปนั่งคุยกับลุงยักษ์ต่อเลยนะอีกสักแป๊บหนึ่งอะผมก็อาจจะกลับแล้วนะครับ นะก็ลุงยักษ์เนี่ยแบบว่าผมนำผลไม้มาให้เนี่ยก็ ลุงยักษ์เนี่ยกลัวผมวางยาพิษนะพี่นะ พวกยานะครับ นะ ก็ผมก็ถามว่าลุงยักษ์ไม่ไว้ใจผมเหรอ ก็ลุงยักษ์บอกว่า ลุงยักษ์เนี่ยไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละ นะ โอเคนะครับเดี๋ยวทั้งนั้นเนี่ยมันจะ เสียเวลานะเดี๋ยวผมก็จะไปนั่งคุยกับลุงยักษ์ต่อเลยนะพี่ เอฟ ซี ครับโอเคไป อืม แล้วเมื่อกี้ลุงเรื่องนี้เรื่องเนาะ
หลวงพ่อ
อืม อันนี้มีคนเอามาให้เหรอ
อืม ไอ้ไทยไอ้ไทย
ก็ อ๋อใช่เหรอ
อืม
ก็ลุงอย่าอันนี้เยอะนะมันไม่ดีต่อปอดนะ อย่าดูดเยอะ
ผมว่ารู้แหละแต่ กู
มันไม่ดีต่อปอด
กูดูดมันมานานแล้ว
ไม่ใช่ลุงอยู่เนี่ยในป่าเนี่ย ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่มีใครช่วยลุงได้นะ
ไม่เป็นไรกูแข็งแรง
อืม
กูแข็งแรงอยู่แล้ว
เออใช่แล้ว ผมมีพี่ เอฟ ซี นะถามมา ว่าลุงยักษ์เนี่ยใช่ลุงสุขหรือเปล่า
ลุงสุขไหนมึงวะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่อยู่กับ พี่แดงอะ
กูไม่ใช่
ที่อยู่ในป่า
กูชื่อยักษ์
อ๋อ
มึงชื่อลุงสุขอะไรมึงกูไม่รู้
อ๋อ
กูชื่อยักษ์
ก็ลุงคือลุงยักษ์ใช่ไหมไม่ใช่ลุงสุขใช่ไหม
ใช่
อืมแล้ว พี เอฟ ซี เนี่ยก็บอกกันว่าเสียงลุงยักษ์เนี่ยเหมือนลุงสุข
ลุงสุขไหนกูไม่รู้จัก
ตกลง อืมก็คือลุงยักษ์เนี่ยคือลุงยักษ์ใช่ไหม
กูชื่อยักษ์
อืมยักษ์นะ อืมนี่ลุงไว้ใจผมยัง อ่ะ เอาลุง น้องกลัวผม ผมมามาให้ดีๆ ให้
ขอบคุณมึงมากนะเว้ย
ครับ
โอ้น่าจะมีของกินไปอีกสักหลายวันอยู่อะ
อืม
ถ้ากูไม่ได้มึงกูก็ต้องหากินไปเรื่อยแถวนี้
อืมแล้วลุงจะกินข้าวไหมอ่ะ
กูไม่กิน กูกูหากินแถวนี้
อ๋อโอเคลุง
แล้วมึงได้ทำอะไรผิดมาไหม
ผมไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยลุง ทำไมอ่ะ
เออไงนะ มึงไปไหนมาไหนมึงระวังตัวด้วย
ครับผม
ไอ้ผีป่าน่ะมันมาตามมึงอยู่นะ
แล้วลุงเคยเจอมันไหม
เออมันแต่มันไม่ทำอะไรกูกูก็ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่ทำแต่มันทำพวกมึง
เพราะมันคือเนี่ยแล้วลุงมีวิชาหรือว่าอะไรหรือเปล่า
กูไม่มีกูก็คนธรรมดานี่แหละ
อืม
คนธรรมดาที่อยู่ในป่า กูจะไปมีวิชาวิเจอที่อะไร
อืม ลุงพูดอืมไม่ดีนะพูดคำหยาบ
กูก็เก่งมานานแล้วแบบเนี้ย
อืม
อืม อืมว่ามีคนมาหากูเนี่ย
ใคร
ชื่อชื่อชื่ออะไรวะ กูนึกครับ ชื่อชื่อ ไอ
ใช่เหรอ
ไอเบส
เบส
ใช่ไอเบส
อ๋อทำไมอ่ะลุง
มันมาหากูอ่ะ กูไม่รู้ว่ามันเป็นใครเกือบเอาไม้ฟาดมันละ
ใช่เหรอ
กูคิดว่ามัน จะมาทำร้ายกู
อืม
กูก็ตกใจใครมากูจะเอาไม้เนี่ยฟาดหัว
อืม
ดีนะมันบอกว่ามันรู้จักไอ้ชัยอ่ะ
อืม
ไอ้ชัยว่าตั้งแต่มันมาเนี่ยกูก็เห็นมีคนเนี่ยมาหากู เยอะเหลือเกิน
ใช่ลุง
มาหาโคตรบ่อย
ใช่
กูก็ไม่ได้อะไรหรอก จะมาก็มาไม่มาก็กูก็อยู่ได้กูอยู่ตรงนี้
อืม โอเคลุงถ้างั้นเนี่ยผมก็จะ ขอตัวกลับเลยนะ
มึงอย่าลืมที่กูบอกมึงนะ
ครับ
ไอ้ผีไอ้แก่นั้นมันยังตามมึงอยู่นะ
แล้วลุงจะแบบว่าช่วยอะไรผมได้ไหมอ่ะ
กูช่วยมึงไม่ได้หรอก มึงต้องระวังตัวมึงเองนะ
โอเคลุง
แต่ถ้ามีอะไรมึงมาหากู แค่นั้น
แล้วลุงแบบว่าล้างบาปหรือว่าอะไรได้ไหม
กูไม่ได้ล้างมึงหรือล้างบาปอะไรหรอกกูก็ ทำเท่าที่กูทำได้อะ
แล้วลุงพอจะช่วยผมได้ไหม
กูก็พอช่วยได้แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ
อืม โอเคลุงงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับเลยนะ
ได้ได้ได้
ลุงจะไปส่งผมไหม
ได้ไปลงไปส่ง
ไปลุง
โอ้ย โอ้นี่ ดีใจเว้ยจะได้กินอีกแล้วเว้ย
ก็ลุง
ได้ของกินแล้วเอ้
ลุงยักษ์
ย
ดีใจนะที่ได้ของกิน
เว้ยกระเทียมกูตกมาแล้ว
ก็ลุงยักษ์แกเนี่ยดูมีความสุขนะพี่ เอฟ ซี นะ ก็ลุงยักษ์แกเนี่ยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยมีคนมาหาด้วยนะ ก็ ชื่อเบสนะก็ผมคาดว่าน่าจะเป็นพี่เบสนะพี่ลุงยักษ์เนี่ยเกือบเอาไม้ตีนะคิดว่าพี่เบสเนี่ยจะมาทำร้ายลุงนะ ก็ดีที่พี่เบส
กูขอบใจมึงมากเลยนะเว้ย
ครับ ก็ดีที่พี่เบสเนี่ยแบบว่า
กูน่าจะได้กินสักหลายมื้ออยู่ไอ้เนี้ย
อืม ก็พี่เบส ก็ดีนะ
ไปเดี๋ยวกูกลับไปส่ง
โอเคลุง ดีนะที่พี่เบสเนี่ยเรียกชื่อพี่วิชัยนะเพราะพี่วิชัยมาเจอนะครับ
ไม่ ลุงกระดูกกูก็ไปหมดละ
อืม เออดีลุง
เอามา
ไป ก็ลุงจะไปส่งผม ครึ่งทางนะพี่ เอฟ ซี นะ เออดีครับ
มึงถีบกูเหรอ
ไม่ใช่ลุงสะดุดหรือเปล่า
อย่าให้รู้นะว่ามึงถีบกู
ผมไม่ให้ตี
อุ้ยแม่งจะขึ้นลูกตากูอยู่แล้ว
ดูทางด้วยลุง อืม
กูก็ไม่รู้ว่ากูอยู่ได้ไงนะ แต่กูว่ากูอยู่กับธรรมชาติเนี่ยดีสุดละ
โอเคลุง ใช่ลุง ส่งผมถึงแค่นี้ก็พอแล้วครับ
เดี๋ยวกูเดินไปส่งมึงข้างล่างนี่
โอเค ถ้าลุงต้องการอะไรก็บอกผมได้นะ ถ้าผมช่วยได้ผมก็จะช่วย
ได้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  เพลงกูส่งมึงแค่นี้นะ
โอเคลุงครับขอบคุณครับ ก็เดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผม นะ
กูไปแล้วนะ
ครับลุงขอบคุณครับ
ขอบใจมึงมากเลยที่เอาอะไรมาให้กูกินเนี่ย
ครับ
น่าจะอยู่ได้ประมาณ สักเจ็ดวันแล้วมั้ง
โอเคลุง โอเคนะครับผมนะ เอาลุงแกก็เดินเข้าไปนะผมก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ